แม่ค้าครับ
ป้าครับผมอยากจะกิน
ผม
ตำโคราชนะครับ แล้ว เอาพริก3 เม็ดนะไม่เผ็ดนะครับ แล้วก็ปูไม่ใส่นะครับ
ลูกค้าคนนี้ก็จะเอาอะไรเนี่ย
อ้าว
ตำทั่ว
เฮ้ย
ตำอะไรเนี่ย
ตำอะไรคุณจะกินตำอะไร
พูดชัดๆพูดชัด
คุณจะจัด
ตำทั่ว
ตำทั่ว
ๆชัด
ตำทั่วตำซั่ว
ตำชั่ว
ตำทั่ว
ทั่ว
พูดชัดๆ
โอ้ยมันไม่ใช่
พูดชัดๆ บอกว่าตำซั่วตำซั่วตำซั่ว
อะไรเนี่ย พูดชัดๆ
ตำ
ถูก
ทั่ว
เฮ้ยไม่คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรเขามาจากไหนชื่ออะไร
เขามาจากไหนอะชื่อมาจากไหน
ไอ้
มาจากไหน
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
จำชื่อเจ้าของไม่ได้แล้วต่างด้าวเพชรชุมพวงครับ
ต่างด้าว
เอามาจาก
ชื่อเอาชื่อจริงหรือเปล่าเนี่ย
ชื่อ
ชื่อจริงครับ
จริงมีบัตร
คนไหม
ผม
ประชาชนไหม
อุ้ยไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วจะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตไหม10,000 บาทอ่ะ
โอ้ยจะให้ผมมาที่ไหนแล้วอยากได้ครับ
อยากได้เหรอ อยากได้เหรอ
ครับ
อยากได้เหรอเอาลองเพลงชาติให้ฟังก่อนดิ
นี่ต่างด้าวเพชรชุมพวง
อ๋อได้เลย ไปควายรวมเรือคาดควาย
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้หรอกอย่างนี้ไม่ได้หรอกเขาไม่ให้ลงทะเบียนหรอกไม่ได้เงินหรอก
อุ้ย
ไม่อาจารย์ดูชื่อก็รู้อยู่แล้วว่าจะได้ไม่ได้
ดูชื่อก็รู้แล้วดูชื่อก็รู้แล้วไม่ได้
ว้าย
ชื่ออะไร
เงินหรอก
ทำไง
พูดใหม่
ชื่ออะไร
ต่างด้าว
ต่างด้าวเพชรชุมพวง
โอ้
โอ้ชื่อนี้น่าจะได้เนาะอาจารย์
ย ชื่อนี้น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่
เราแม่ค้าก็ว่าจะได้ไหมเนี่ยแม่ค้าได้ไหมต่างด้าวเพชรชุมพวงเนี่ย
เนี่ย ได้
จะได้เงินไหม
ได้ไหม
ได้เอาได้เอาได้
ได้อีกโอเค
อาจารย์บอกได้ไหม
ขอบคุณครับ
ได้น่าจะได้
ได้
เอาได้
มาทางไหนไปทางนั้น
มาทางไหนไป
โอ้ยไม่เอาครับ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ร้านนี้ก่อนก็อร่อยนะอาจารย์เนี่ยร้านนี้
ร้านไหนครับ
ส้มตำแซ่บเนี่ย
เอาเราส้มตำแซ่บนะ
โอ้โห นี่ครับ
เอารถส้มตำแซ่บเพื่ออยู่ไอ้
นี่ครับ
ร้านในบ้านสวนสาขาขาเข้า สาขา3สาขา3
สาขา3นะ
โอ
ครับ
บ้านสวนสาขา
เค แซ่บแซ่บแซ่บ
3เอาประกาศชื่อมาอีกรอบหนึ่งชื่ออะไร
ลองดูลอง
ชื่ออะไร
อะไรวะ จำชื่อเจ้าของไม่ได้แล้ว
เจ้าเพชรชุมพวง ต่างดาวพวง เอ้า
จำชื่อเจ้าของไม่ได้ต่างดาวเพชรชุมพวงครับ
ต่างดาวเพชรชุมพวง
ไม่ได้
แล้วนี่นักเลงเนี่ยอะไรเนี่ย
นักเรียนเลยครับ
เลงเลย ดูแม่ค้า จะได้เงินดิจิตอลไหมต่างด้าวเพชรชุมพวงนี่ครับ ดูชื่อเขาอะไรชื่อเขาต่างด้าวเพชรชุมพวงเขาจะได้เงินไหม น่าจะได้ใช่ไหม
ได้อยู่น่าจะได้เงินอยู่
จะมีการพิจารณาไหมถ้าเขาเป็นต่างด้าวเนี่ย โอเคอาจารย์ขอบคุณร้านส้มตำแซ่บเวอร์นะครับขอบคุณมากครับ